Ephesus เมืองโบราณริมชายฝั่งทะเลอีเจียนทางตะวันตกของประเทศตุรกี เคยเป็นเมืองท่าสำคัญและศูนย์กลางการค้าในสมัยกรีกโบราณ ได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค ทั้งยังเป็นที่ตั้งของวิหารเทพีอาร์ทิมิส หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ นครแห่งนี้ยังมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและความน่าสนใจอีกมากมาย ซึ่ง Abdulthaitube ขอพาไปทำความรู้จักกับเมืองแห่งนี้กัน ใน หก เรื่องน่ารู้ Ephesus นครกรีกโบราณแห่งตุรกี ไปติดตามกันครับ หนึ่ง วิหารอาร์ทิมิส หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ตั้งอยู่ที่นคร Ephesus ในบริเวณ Asia Minor หรือประเทศตุรกีในปัจจุบัน สร้างขึ้นโดย Croesus กษัตริย์แห่งอาณาจักรลิเดีย โดยมีจุดประสงค์เพื่อสักการะบูชาอาร์ทิมิส เทพีแห่งดวงจันทร์ การล่าสัตว์ และการคลอดบุตร ที่นี่เคยถูกลอบวางเพลิง แต่ต่อมาได้มีการบูรณะขึ้นใหม่อีกครั้งเมื่อ สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาล โดยนอกจากวิหารอาร์ทิมิสอันเลื่องชื่อแล้ว ที่ Ephesus ยังเป็นที่ตั้งของสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงอีกหลายแห่ง อีกทั้งยังมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเมืองท่าสำคัญแห่งอนาโตเลียในยุคโบราณอีกด้วย สอง กำเนิดนคร Ephesus Ephesus ตั้งอยู่ในบริเวณตะวันตกของอนาโตเลียในจังหวัดอิชมีประเทศตุรกี แต่เดิมบริเวณ Ephesus นั้นเป็นที่อยู่อาศัยของชาวอนาโตเลียก่อนที่จะถูกยึดครองโดยชาวไอโอเนียน ซึ่งนำโดยแอนโดรคลัส บุตรชายของราชาโคดรอส แห่งนครเอเธนส์ ในยุคนั้นอารยธรรมกรีกเรืองอำนาจอย่างมาก และได้แผ่ขยายอำนาจมายังแถบอนาโตเลีย Ephesus จึงได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมกรีกไปด้วยเช่นกัน ตำนานการสร้างเมือง Ephesus ระบุว่าแอนโดรคลัส ผู้เป็นเจ้าชายชาวไอโอเนียนได้ออกเดินทางเพื่อสร้างเมืองใหม่ และได้แวะที่วิหารเดลฟีเพื่อขอคำพยากรณ์ ซึ่งโหรแห่งวิหารเดลฟีได้บอกกับพระองค์ว่าหมูป่าและปลาจะนำพาไปยังถิ่นฐานใหม่ วันหนึ่งแอนโดรคลัสจุดไฟและปิ้งปลาในกระทะ แต่แล้วปลาก็กระเด็นออกจากกระทะไปตกอยู่ใกล้พุ่มไม้ และกองไฟของแอนโดรคลัสทำให้หมูป่าที่อยู่ตรงพุ่มไม้ตกใจวิ่งหนีไป แอนโดรคลัสจึงนึกถึงคำพยากรณ์ขึ้นมา เขาจึงสร้างเมืองบริเวณพุ่มไม้นั้น และตั้งชื่อเมืองว่า Ephesus แต่บางตำนานก็เล่าว่าชนเผ่าแอมะซอน ซึ่งเป็นชนเผ่านักรบหญิงในตำนานได้ค้นพบ Ephesus โดยชื่อ Ephesus มาจากคำว่าเอฟิเซีย ซึ่งเป็นชื่อของราชินีแห่งเผ่าแอมะซอน เมื่อปี ห้าร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล อาณาจักรลิเดียได้เข้ายึดครอง Ephesus จากนั้นจึงเป็นชาวเปอร์เซียที่เข้ามามีอำนาจในดินแดนแห่งนี้ ก่อนที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชจะสามารถเอาชนะกองทัพเปอร์เซียได้ในยุทธการที่แม่น้ำกราไนคัส เมื่อ สามร้อยสามสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล ไลซิมาคัส แม่ทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชจึงเข้าปกครอง Ephesus และเขาได้เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นอาซินิเอีย และย้ายศูนย์กลางของเมืองไปยังถิ่นฐานใหม่ ห่างออกจากบริเวณเดิมประมาณ สาม กิโลเมตร แต่ต่อมาหลังไลซิมาคัสเสียชีวิตลงในยุทธการแห่งโครูเปเดียม ชาวเมืองจึงได้เปลี่ยนชื่อเมืองกลับมาเป็น Ephesus ดังเดิม สาม เมืองท่าแห่งเมดิเตอร์เรเนียน หลังจากการเสียชีวิตของไลซิมาคัส กลุ่มโรมันก็ได้เข้าพิชิต Ephesus และยึดเมืองสำเร็จ จักรพรรดิออกุสตุสปรับปรุง Ephesus ให้ยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองขึ้น โดยสร้างสิ่งก่อสร้างมากมาย ได้แก่โรงละครซึ่งประกอบไปด้วยอัฒจันทร์ขนาดใหญ่สำหรับนั่งชมการแสดง ซึ่งนับได้ว่าเป็นโรงละครที่ใหญ่ที่สุดในแถบอนาโตเลีย และในสมัยของจักรพรรดิติเบริอุส Ephesus ก็ถือเป็นเมืองสำคัญในฐานะเมืองท่าในการค้าขาย เนื่องจากตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางระหว่างยุโรปและเอเชีย และมีชัยภูมิใกล้กับทะเลสำคัญหลายแห่ง ได้แก่เมดิเตอร์เรเนียนและอีเจียน ในยุคโรมัน Ephesus ได้กลายมาเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสอง รองจากกรุงโรม และ Ephesus ยังเป็นเมืองสำคัญตามความเชื่อในคริสตศาสนา โดยเพราะเป็นเมืองที่พระแม่มารี พระมารดาของพระเยซูและนักบุญยอห์นประทับอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิต มีการค้นพบหลักฐานสำคัญคือบ้านที่เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของพระแม่มารี และมหาวิหารนักบุญยอห์น ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ฝังศพของนักบุญยอห์น ชื่อเมือง Ephesus ยังปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลหลายครั้ง ได้แก่หนังสือ Ephesus บทที่หนึ่ง ได้กล่าวถึงเปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ ได้อวยพรชาวเมือง Ephesus ที่มีความศรัทธาต่อพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ และหนังสือกิจการบทที่สิบเก้าได้กล่าวถึงนักบุญเปาโลที่เดินทางผ่านแคว้นฟรีเจียมายังเมือง Ephesus นอกจากนี้ที่ Ephesus ยังมีถ้ำที่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่หลบภัยของผู้ศรัทธาทั้งเจ็ดคน ทั้งในความเชื่อของชาวคริสต์และมุสลิมต่างก็เล่าว่าชายทั้งเจ็ดคนหลบหนีจากจักรพรรดิเดซิอุสที่จะบังคับให้พวกเขาเปลี่ยนมานับถือศาสนาดั้งเดิมแทนศาสนาคริสต์หรือศาสนาอิสลาม ทั้งเจ็ดหลับไหลอยู่ในถ้ำจนเมื่อออกมาจากถ้ำนั้นก็พบว่าเวลาผ่านไปหลายร้อยปีแล้ว และผู้คนก็หันมานับถือศาสนาคริสต์หรือศาสนาอิสลามแทนความเชื่อแบบดั้งเดิม สี่ เสียหายต่อเนื่องจากแผ่นดินไหวและถูกรุกราน ในปี สองร้อยหกสิบสอง เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นในแถบตะวันตกเฉียงใต้ของอนาโตเลีย ทำให้ดินแดนในบริเวณนั้นรวมถึง Ephesus ได้รับความเสียหาย ไม่เพียงเท่านั้นชาวกอตยังบุกมายัง Ephesus และทำลายเมือง รวมถึงวิหารอาร์ทิมิสจนเหลือเพียงซาก อย่างไรก็ตาม Ephesus ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมสร้างเมืองขึ้นมาอีกครั้ง โดยจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราช ซึ่งรวมถึงการสร้างโรงอาบน้ำสาธารณะขึ้นมาใหม่ และในเวลาต่อมาจักรพรรดิอาคาดิอุสได้ทรงสร้างถนนจากโรงละครไปยังท่าเรือ และตั้งชื่อถนนสายนี้ตามพระนามของพระองค์ว่าถนนอาคาเดียน และรวมไปถึงปี สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ก็ได้มีการสร้างโบสถ์พระแม่มารีขึ้นอีกด้วย เมื่อเวลาผ่านไปกรุงคอนสแตนติโนเปิลได้กลายเป็นศูนย์กลางทางศาสนาคริสต์และการปกครองแทนกรุงโรมที่ล่มสลายไป Ephesus ก็ถูกลดทอนความสำคัญลงอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งในบริเวณอนาโตเลียยังเกิดแผ่นดินไหวอีกหลายครั้ง ซึ่งส่งผลกระทบมายัง Ephesus ด้วย ทำให้เมืองและสถานที่ต่างๆถูกทำลายลง และในปี หนึ่งพันเก้าสิบ Ephesus ก็ถูกพิชิตโดยกลุ่มเซลจุกเติร์กที่กำลังเรืองอำนาจ Ephesus ในขณะนั้นมีสถานะเป็นเพียงเมืองเล็กๆที่เสื่อมโทรม จนถึงช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ Ephesus ก็ถูกละทิ้งจนกลายเป็นเมืองร้างอย่างสมบูรณ์ ห้า ร่องรอยจากซากปรักหักพัง แม้ว่า Ephesus จะล่มสลายและร้างผู้คนแล้ว แต่ยังคงหลงเหลือร่องรอยจากซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต ทั้งวิหารอาร์ทิมิสและโรงละคร นอกจากนี้ยังมีห้องสมุดเซลซุก ซึ่งเป็นห้องสมุดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสามในยุคโรมัน รวมไปถึง Terrace House of Ephesus หรือบ้านข้าบดีที่มีอีกชื่อว่า The House of the Rich เป็นบ้านเรือนหรูหราสไตล์โรมัน ตลอดจนประตูเฮอร์คิวลิส ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่เฮอร์คิวลิสวีรบุรุษในปกรณัมกรีก ต่อสู้กับสิงโตนีเมียน ซึ่งเป็นสัตว์ร้ายที่อยู่ยงคงกระพัน ไม่มีอาวุธใดๆ สามารถทำอันตรายได้ ส่วนถนนหินอ่อนก็คือทางเดินที่เชื่อมจากโรงละครไปยังห้องสมุดเซลซุก ในขณะที่วิหารฮาเดรียนสร้างขึ้นโดยตั้งชื่อตามจักรพรรดิฮาเดรียนแห่งอาณาจักรโรมันเพื่อเป็นเกียรติแก่พระองค์ หก มรดกแห่งอารยธรรมโบราณ ด้วยเหตุผลนานับประการไม่ว่าจะเป็นสถานที่ตั้งของวิหารกรีกที่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ห้องสมุดเก่าแก่ที่รวบรวมวิทยาการต่างๆ โรงละครอันยิ่งใหญ่แห่งอนาโตเลีย เมืองที่พำนักของมารดาพระคริสต์และนักบุญคนสำคัญ อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางทางการค้าและแหล่งรวมความเชื่อจากหลากหลายวัฒนธรรม เช่นกรีก โรมัน คริสต์ และอิสลาม ในปี สองพันสิบห้า Ephesus จึงได้รับการคัดเลือกจากยูเนสโกให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และยังเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่นักท่องเที่ยวมาเยือนเป็นจำนวนมาก เพื่อเยี่ยมชมสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่เป็นหลักฐานแสดงถึงความรุ่งโรจน์ในอดีตของนครกรีกโบราณแห่งดินแดนตุรกีแห่งนี้